สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับวันนี้เรามาดูฟาร์มปลานีโม่นะครับเพอร์คูล่าฟาร์ม เมื่อวันก่อนเราไปดำน้ำที่แสมสารกันปรากฏว่าเจอไหมพี่แอมเจอหรือเปล่าปลานีโม่
เจอสองตัว
พี่เบล
ไม่เจอแต่แต่ว่าเจอปลาสวยๆอยู่นะ
ไม่เจอ น้องโก้ครับ
ไม่เจอ เจอแต่ปลาสวยๆแบบนี้
เจอแต่ปลาสวยๆโอเค
แต่แต่พี่เบลนี่ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยไม่เจอเลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเราไปดูปลานีโม่กันครับเพื่อนๆครับไปลุย
ไม่ไหว เจอประมาณ
โอ้นี่ไงครับน้องโก้ครับปลานีโม่เต็มเลยครับ
ไอ้มันโดดมือ
อ่านี่เราสามารถสัมผัสได้เบาๆนะเพื่อนๆเอาขึ้นมานะดูสิ เห็นไหม เฮ้ยมันตอดมือ
ใช่มันตอด
อุ้ย
จักรจีอ่ะ
อย่างน่ารักเลยอะครับ
ดูให้หน่อย อยากเอาไปเลี้ยง
โอ้ยน่ารักจุงเลย
ไอปลาตัวสีขาวๆว่ามันตอดเรา
ไหนน้องโก้ทำอย่างนี้หน่อย อ่าให้น้องให้น้องขึ้นมาบนน้ำเอ้ยไม่ใช่ขึ้นมาบนมือ
เฮ้ยมันจักรจีไอตัวสีขาว
แต่ไม่เอาน้องขึ้นมาบนน้ำนะ อู้อย่างน่ารักเลยครับนี่มาดูด้านข้าง
นี่
นี่เขามีปลาตัวอื่นด้วยนี่เราก็สัมผัสเขาได้นี่เห็นไหม
ไอปลาตัวนี้แหละที่หนูไปดำน้ำแล้วหนูก็เห็นใช่
ใช่ไหมพี่แอม
ตัวนี้แหละที่เราเจอ เฮ้ยมันมีไอ้หอยไอ้ไอ้นี่ด้วยปิงทะเลใช่
ปิงทะเลก็จับได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอ่าลองดูลองดู
ไม่
เหมือนเหมือนเหมือนฟองน้ำล้างจานเลยไม่เป็นไร
มันคืออะไร
ลองจับดู
ปิงทะเล
พี่เบลจับหน่อย เราจะกลัวทำไมเรามาถึงนี้แล้ว
นี่หนูไม่ชอบ
โอกาสเดียวที่เราจะได้สัมผัสใกล้ๆแบบนี้
มันนิ่มๆอ่ะ
เอออ่ะลองพี่แอม
ไม่เอา นิ่มๆสีสวยมาก สีแบบเรนโบว์ด้วยอ่ะ
ห้ามจุ่มมือลงในบ่อนะเด็กๆบ่อนี้จุ่มไม่ได้นะเฮ้ยมีฉลามด้วยเห็นไหมน่ะ
มันอัดกันอยู่ในนั้นเหมือนปลากระป๋องนี่มันขยับอุ้ยพ่อมันออกมา
เออ เห็นไหมเพื่อนๆปลากระป๋องฉลาม
เฮ้ยพ่อดูมันเด่นมาก
เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในที่แคบๆนะพี่แอมเนาะ
พ่อดูมันทำอะไรของมันอ่ะบุบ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 
ครับ อืมมันขยับ ขยับเหงือก
ฉลามกบหนีฉลามค่ะ
เพื่อฟอก ฟอกออกซิเจนนี่ปลาเลยนะ
ไม่รู้หนูเรียกปลาเรนโบว์
ปลาเรนโบว์
สาหร่ายพวงองุ่น
อ๋อตรงนี้มีนีโม่สีดำด้วยครับนี่เห็นไหม
นี่ตัวใหญ่
สีดำแล้วก็สีส้ม
สีเรนโบว์
ตรงนี้เยอะเลยไหนขอดูหน่อยน้องโก้ตรงนี้เห็นไหม ไม่กระจกมันไม่ใสนะเพื่อนๆมี
นี่มันตามมือหนู
ปะ
นี่บอกเลยตอนนี้มีปลาดอลลี่ด้วย
ตรงไหนพี่แอมปลาดอลลี่
นู่นสีฟ้า แต่มันชื่อปลาขี้ตังเบ็ดหางฟ้าหางเหลือง
อ๋อนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหม
แต่ในการ์ตูนในการ์ตูนเราเรียกปลาดอลลี่
ปลาขี้ตังเบ็ด ดอลลี่
นีโม่ดอลลี่
เรียกทำไมอะเรียกดอลลี่ทำไม
ดอลลี่สวยอ่ะ
สวยอะ
มีอาหาร
นี่นี่มีปลาไอตัวนี้ด้วย
อะไรน่ะปลาอะไร
สวยดีอะพี่แอม นี่อุ้ยมีแต่ปลานีโม่เต็มไปหมดเลยครับ
นี่ปลาขี้ตังเบ็ดขาหกขา
ไปดูกันต่อเด็กๆป่ะ
นี่อันนี้มีตัวใหญ่
ห้ามสัมผัสนะ Don't touch นะเด็กๆนะอุ้ยตัวใหญ่จังดู
โอ้
โผล่คีบมาเหนือน้ำด้วยพี่แอม ไม่ระวังเขาพ่นน้ำใส่นะ
มันโชว์ตัว มันโชว์ตัว
สงสัยเขาจะเป็นดาราประจำบ่อนี่มาแล้ว
อันนี้ปลาอะไร
เฮ้ยแต่หน้าดุพี่แอมหน้าดุ เฮ้ยเขาพร้อมจะสวมหรือเปล่า <laughs> เอ้ยว่าไง ไปแล้วไปแล้ว
เม็ดใหญ่คืออะไร
ดอดตู้กาชบองเอาอาหารปลาไปให้ปลากันครับ
เอาเม็ดใหญ่
นี่มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
ว้าว เอา
ยี่สิบบาท
เอาเม็ดเล็กดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนใจอีกหมอนี่อ่ะ
เม็ดใหญ่
อ่ะไปลูกไปเฉลี่ยกันเอาคนละอย่างเนาะจะได้ไม่เหมือนกันเนาะ จะได้ดูด้วยกันเนาะอ่ะพี่แอมมาเม็ดใหญ่ครับมาลุย ตัวได้ไหมยัง
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
หมุนที่สุดครับนี่ลงแล้ว
มาแล้ว
อ่ะพี่แอมได้ก่อนอีก
เม็ดใหญ่เขาบอกว่ามันขึ้นไข่
นี่ อ่ะพี่เบลเอาไหน อันนี้ห้ามเลี้ยงปลาการ์ตูนนะเม็ดใหญ่นะอ่ะถ้าเม็ดเล็กเลี้ยงปลาการ์ตูนได้
อันนี้ฉลามกระเบนปลาเก๋า
อ่าครับผม ไปไปลุยกันเด็กๆครับ
กินไข่ก่อน
อ๋อคืนไข่ก่อน เอาแต่ไอเอาแต่กล่องอันนี้ไปนะ
ใช่แล้วก็
หมดแล้ว เราจะมาให้อาหารปลานีโม่กัน ปลาการ์ตูนนะเพื่อนๆอะไรอ่ะพี่แอม
หนูแค่เขย่า
มีคาถาเรียกปลาเหรอดูของน้องมาเต็มเลยดูสิ ไหนใครได้เม็ดเล็กมา
จะได้เม็ดอะไรมา
โอ้ยดูสิเพื่อนๆดูสิดูสิ โอ้ยตื่นเต้นแทนเด็กๆเลยอะครับ มาจัดการเลยพี่แอม
ของหนูเม็ดใหญ่
อ้าวของพี่แอมเม็ดใหญ่นะนี่ดูสิพี่เบล
โอ้
ให้ห่างๆกันครับ ปกติเราให้อาหารปลาดุกปลาอะไรอยู่ตามวัดนะเพื่อนๆวันนี้มาให้อาหารปลาการ์ตูนปลาทะเลโอ้โหสุดจริงอะ
แย่งกันกิน
อ้าวมาบ่อนี้ด้วยครับพูดพร้อมกันเลย บ่อนี้ก็จะตัวโตขึ้นมาหน่อยอ่าลองเขย่าดูเห็นไหมเฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา เมื่อกี้ตกใจหน้าพี่แอมหายไปหมดเลย
พ่อจ๋า
จ๋า
ที่เขาเขียนไว้มันให้ปลาฉลามด้วยด้วยนะ
ให้เลยครับน้องโก๊ะจะไปให้ปลาฉลามกินเม็ดเล็กเหรอลูก โอ้ยดูสิเพื่อนๆดูดู
อุ้ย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 น้ำกระเซ็ด
ไม่ต้องแย่งกันครับเด็กๆครับ
น้ำกระเซ็ด
เข้าแถวหน่อยครับ
น้ำกระเซ็ด
เข้าแถวหน่อยสิลูก นี
มั่นกินแซบกันอ่ะ
ดูดูมันน่ารักจริงๆเลยอยู่รวมกันเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปให้บ่ออื่นด้วย
ไปดำน้ำไม่เห็นมีแบบนี้เลย
<laughs> นี่เขาเลี้ยงไว้ครับพี่เอ็ม ธรรมชาติมันจะหายไปถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลนะพี่เอ็ม อ่าเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลเราดูแลได้ง่ายก็เก็บขยะของเรากลับไปทิ้งให้ถูกที่เนาะพี่เอ็มเนาะ อ่า
หนูอยากให้บ้างแล้วปลาตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูพี่เอ็มให้อาหารปลาตัวใหญ่กันนะเพื่อนๆ
พัน โอ้ยแยกกันกินแล้ว โอ้
ปลาอะไรพี่เอ็มสีสวยจัง
มีปลาวัวปีกาโซ
พี่แอมครับ
น้องโกขอลองอยู่
ปลาวัวดำ
เจอได้นะ สีสวยนะเนี่ยแล้วก็มีปลาวัวดำเนี่ย
โอ้ยตรงนี้สวยพี่แอมตรงนี้สวยให้ตรงนี้ครับมันไม่สะท้อนแสงตรงกล้องเลยครับ นี่สวยอ่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วน้ำใสนะ
ใช่
แต่กล้องอาจจะไม่เห็นชัดนะเพื่อนๆบางทีก็สะท้อนให้พี่คิมเรียกไปดูอะไรไป มีอะไรตื่นเต้นเนาะพี่คิม ปลาอะไรพี่แอม
พี่คิมบอกว่าปลาตา
ปลาตาหวาน โอ้ยตาหวานจริงเพื่อนๆดูสิตาแบ๊วเลยอ่ะ
ไหนเอ้ย
เฮ้ย เหมือนเหมือนปลาใส่ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ตาโต
<laughs> ตาโตดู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 อยากให้เพื่อนๆเห็นจังอ่ะพี่แอมให้อาหารหน่อย
อันนี้มัน อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดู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  เฮ้ย แล้วก็ปลาอะไรเนี่ยพี่พี่แอมปลาอะไรเนี่ย
ปลากระรอกแดงหรือปลาข้าวเม่า
ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย
ไหน
ไอตัวที่พี่แอมว่าไม่ใช่ครับหมายถึงไอตัวที่เหมือนม้าลายน่ะ สวยเนาะ
ใช่ปลานีโมยักษ์
ใช่เหรอพี่แอม
เนี่ยเหมือนเนี่ย
พี่แอมบอกปลานีโม่ ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆทำไมมันโตขนาดนี้พี่แอม
ไม่รู้
เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเห็นเหมือนที่เราเห็นเนาะพี่แอมเนาะ สวยเนาะ
สวยมาก
สวยจริงๆสวยมากสวยมาก เห็นไหมเพื่อนๆนี่ดูสิ
มันทำปากบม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 
ข้างล่างก็มีด้วยนะเพื่อนๆนู่นนะ
มันกำลัง
บ่อนี้คือปลาอะไร
ฉลาม
ฉลามหูดำอุ้ยฉลามจริงด้วย
ครีบดำ
อุ้ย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 ดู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 คีบ อุ้ยเมื่อกี้เขาโผล่คีบมาเหมือนในหนังเลย
ฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำ
ฉลามคีบดำหรือฉลามหูดำ
ฉลามหูดำ
เอ๊ะฉลามนี่กินอะไรเป็นอาหารใครรู้
กินกินที่ทิ้งกันนะ
กินไม่กินกินปลาเล็กนู่นดูดูคีบเขาโผล่มา ว้าวตีโค้งไปนู่นแล้ว มาโชว์ตัวหน่อยสิ
ฉลามครีบดำฉลามหูดำ
มาโชว์ตัวหน่อยสิอยู่ตรงไหนพระเอก ตื่นเต้นกันใหญ่ตื่นเต้นกันใหญ่ตื่นเต้นกันใหญ่ไปแล้วเพื่อนๆฉลาม ตรงไหนพี่คิมพี่คิมบอกบ่อนี้เห็นชัดกว่า โอ้นี่ไงมาแล้วจูดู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 
โอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่
baby shark ชิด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  baby shark
อันนี้ฉลามหูดำ
ชิดชิดชิด baby shark เด็กๆอาหารหมดกันยัง
ยังไม่หมด
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวน้องโก้พี่เบล พี่แอมก็จะเอาอาหารไปให้ปลากันต่อนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ
ปลามันซิดน้ำใส่
้นี่ปลามันซิดน้ำใส่ ปลาตวัดน้ำแรงนะเพื่อนๆบ่อนี้นะ
นี่ดูน้ำนะ
โอเคเพื่อนๆกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายนะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อแล้ว เป็นไงอาการ พี่คิมเป็นอะไรพี่แอม
พี่คิมท้องเสีย
พี่คิมท้องเสียแล้วเพื่อนๆหมดแรงเลยครับ
กิน กินจุ้ง
เมื่อวานนี้กินอาหารทะเลแบบ
แซ่บ
ช่ำๆเมื่อคืนก็เลยไม่ได้นอนเลย
กินแซ่บไปหน่อย
<laughs> หายยัง ยังเลยเหรอโอ้ ทำไงดี
เมื่อวานยังเที่ยวสนุกอยู่เลย
อ่าหายไวๆเนาะจะได้เที่ยวกันต่อเนาะ